จบไปอย่างสวยงามสำหรับงาน Thailand Eyebrow Professional Awards 2017 งานที่รวบรวมช่างสักคิ้วมือฉมังกว่า100ท่านทั่วประเทศ มาร่วมแข่งขันประลองฝีมือเมื่อวันที่ 17-18 มีนาคม 2560 บริเวณลานกิจกรรมชั้น 2 หน้าฟู้ดพาร์ค อยุธยาซิตี้พาร์ค โดยการประกวดครั้งนี้ มีคณะกรรมการตัดสินร่วมเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการสักคิ้ว ซึ่งปีนี้ถือว่าเหล่านักสักคิ้วผู้เข้าร่วมประกวด ต่างเตรียมความพร้อม และเตรียมตัวฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีทำให้การตัดสินเป็นไปอย่างยากลำบาก กว่า 3 ชั่วโมงในการแข่งขันอันเข้มข้น เราก็ได้ผู้ชนะการประกวดสักคิ้วทั้งสองประเภทสำหรับผลการประกวดสักคิ้วเป็นดังนี้ รางวัลชนะเลิศประเภทคิ้วสไลด์ได้แก่ คุณณัฐรีสุทธิโพ และรางวัลชนะเลิศประเภทคิ้วลายเส้นได้แก่ คุณวัฒนีเหล่าวานิชวัฒนา โดยแชมป์ทั้งสองคนกล่าวว่า รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่รับรางวัลชนะเลิศในปีนี้
ค่ะ ชื่อณัฐรีสุทธิโพนะคะ มาจากสุพรรณบุรีนะคะ ตำแหน่งที่ได้รับคือรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งและ หุ่นสวย จัดเต็มนะคะ ความรู้สึกในการได้รับรางวัลคือดีใจมากค่ะ เพราะว่างานนี้ รู้สึกว่าจะมีแต่เซียนๆมากันทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกๆคนคือทำสวยทุกคนค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้ตัดสินใจเข้ามาแข่งขันในงานนี้นะคะ เพราะว่า SME สร้างงานสร้างอาชีพ เป็นหนังสือเป็นนิตยสารที่คืออยู่ในใจคนไทยมาตลอด แล้วก็เป็นความใฝ่ฝันนะคะของ คือเป็นความใฝ่ฝันของพี่ เพราะว่าคือเมื่อปีที่แล้วเห็นมีประกวดพอมาปีนี้ปีที่2ก็เลยแบบว่า อยากลองดูก็เลยเข้ามาร่วมแข่งขันค่ะ ต่อยอดได้มากเลยค่ะ เพราะว่าคือจากเดิมที่เรา มีชื่อเสียงน้อยอะค่ะ ตอนนี้เราก็อาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในวงการตรงนี้อะค่ะ ก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่าตำแหน่งที่ได้รับเป็นรางวัลชนะเลิศก็คิดว่าน่าจะสร้างงานและสร้างอาชีพให้ได้มากขึ้นเลยค่ะ ขอฝากนักสักคิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ คือความพยายามนะคะ จะทำให้เราประสบผลสำเร็จค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ชื่อวันธนีเหล่าวนิชวัฒนานะคะ ได้รางวัล ชนะเลิศประเภทคิ้วลายเส้นค่ะ ดีใจมากค่ะ รู้สึกตื้นตันมากค่ะ <laughs> ค่ะ ก็เวทีนี้นะคะ เป็นเวทีที่ สากลเนาะ แล้วก็มีช่างเก่งๆนะคะ ให้ความสนใจเยอะ แล้วเราก็คิดว่าประสบการณ์ที่เราได้ สร้างงานมาหรือว่าทำงานมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเพียงพอกับที่จะลองดูสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะค่ะก็สำหรับรางวัลนี้นะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่า 1 สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ ที่จะมาใช้บริการนะคะ แล้วก็ทั่วประเทศนะคะ อยากจะบอกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มหัศจรรย์นะคะ อยากจะให้ ตั้งใจนะคะทำผลงานนะคะ ทุกๆเส้นนะคะ ทุกๆคิ้วที่เราทำนะคะ ใส่สมาธินะคะ ใส่ความตั้งใจเข้าไปนะคะ เรากำลังสร้างผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่นะคะ ให้กับคนคนหนึ่งที่จะติดตัวไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ตั้งใจทำงานค่ะ ตั้งใจหมั่นฝึกฝนนะคะ ตั้งใจฝึกซ้อมนะคะ ทุกๆคนนะคะ จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ